สวัสดีครับก็อยู่กับช่องฟอร์ด แอปเปิล พระนครเกษตรนวมินทร์นั่นเองครับวันนี้เราอยู่ที่โชว์รูมฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นั่นเองครับโชว์รูมฟอร์ดยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับวันนี้ผมมีรถอีกหนึ่งรุ่นที่จะรีวิวให้พี่เพชรได้ดูกันนะครับกับรุ่น Everest Sport คันนี้นะครับ คันนี้เนี่ยเป็น Everest Sport ที่ไม่มีแพ็กเกจนะคือเป็นตัว standard เดิมจากโรงงานเลยนะครับราคารถหนึ่งล้านห้าแสนเจ็ดพันบาทนะครับราคารถเป็นราคารถเดิมอะสีขาวมุกนะครับแต่เพิ่มสีอีก หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับก็จะเป็นราคารถหนึ่งล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับหนึ่งห้าหนึ่งเก้าตามราคาตัวรถแล้วก็เพิ่มสีอีก หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับเป็นสีขาวมุกแต่คันนี้เรา wrap สีเป็นสีเทาด้านนะอันนี้นะครับเป็นซาตินเรียกว่า satin grey แหละแต่จะเป็นแบบเทาด้านแบบนี้นะครับก็สีสวยเลยนะครับดูแบบดูพรีเมียมดูหรูหรานะครับตามแบบฉบับของ ทรงดูไบอาหรับนั่นเองครับเท่ๆแบบนี้เลยนะครับสเปครถคันนี้แต่งอะไรกับลูกค้าบ้างนะครับกับตัว Everest Sport คันนี้นะเครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตร single turbo นับแรงม้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรเดี๋ยวผมจะพาเดินดูรอบคันนะว่าคันนี้รายละเอียดของตัวรถเนี่ยแต่งอะไรกับลูกค้าบ้างนะครับ มาในส่วนของเครื่องยนต์นะเครื่องยนต์ก็เป็นดีเซลนะครับอย่างที่ผมบอกคือเป็นดีเซล single turbo เทอร์โบเดี่ยวนั่นเองนะครับ แรงม้านี่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเลยนะครับแรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับเป็นเครื่องยนต์ Eco Blue นะครับที่มีเทอร์โบเดี่ยวนะครับก็ระบบการขับเคลื่อนการเผาไหม้เนี่ยถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับอ่ะของเหลวมีอะไรบ้างฝั่งซ้ายนะครับน้ำยาฉีดกระจกนะครับน้ำยาหล่อเย็นน้ำมันเบรกน้ำมันเบรกเนี่ยของตัว Everest ที่ไม่มีแพ็กเกจนะยังเป็นหม้อลมเบรกอยู่นะครับลูกค้าจะสังเกตง่ายเขาจะมีร่อมหม้อลมเบรกอยู่ตรงตรงกระปุกน้ำยาเรียกว่าน้ำมันเบรกตัวนี้นะครับก็เป็นหม้อลมเบรกอยู่นะถ้าเป็นแพ็กเกจ B เนี่ยเขาจะเป็นแบบไฟฟ้านะครับก็ความแตกต่างของสองรุ่นนะครับเครื่องยนต์มีอะไรบ้างนะครับแผ่นกรองอากาศนี่ช่องใส่กรองอากาศ ท่อดูดลมอากาศตัวนี้นะครับนี่ช่องใส่ที่ว่าท่อดูดอากาศนะครับ เทอร์โบหนึ่งลูกข้างเครื่องยนต์นะครับตัวนี้เป็นซิงเกิลเทอร์โบนะครับเป็นเทอร์โบเดี่ยวนั่นเองนะครับเครื่องยนต์ก็มีแผ่นโฟมครอบเครื่องให้นะครับตัวนี้ก็ลดการสั่นของเครื่องยนต์ลดเสียงได้นะครับแล้วก็ลดการรั่วของน้ำยาของเหลวไม่ว่าจะเป็นพวกน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ต่างๆนั่นเองนะครับ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยของตัวเครื่องยนต์เนี่ยเขาจะจะมีช่องพื้นที่ด้านหน้าค่อนข้างกว้างนะครับเพื่อที่จะให้อากาศเนี่ยมันไหลหมุนเวียนได้ดีนะครับก็อากาศทำให้อากาศไม่เกิดความร้อนภายในเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็พัดลมไฟฟ้านะครับตัวนี้ก็จะมีตัวรีเลย์นะครับเนี่ยอย่างที่ผมบอกคือเขาจะทำงานไม่ร่วมกับเครื่องยนต์แล้วนะครับเป็นแบบรีเลย์คอยวัดอุณหภูมิทั้งความร้อนของน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ต่างๆได้นะครับตัวนี้ก็ทำให้รอบของรถเนี่ยมันเร่งรอบ speed ได้ไวขึ้นเพราะว่ามันเป็นไฟฟ้าแล้วนะครับ อ่าเครื่องยนต์ก็เป็น สองจุดศูนย์ เป็นเครื่องเล็กนะอันนี้แล้วก็การดีไซน์ของเครื่องยนต์เนี่ยก็เราดันเครื่องยนต์เนี่ยไปให้ติดติดกับตัวรถเลยนะครับเพื่อที่จะให้ด้านหน้าเนี่ยมันมีพื้นที่กว้างมากขึ้นนะครับแล้วก็ท่ออินเตอร์นะครับเรามีการออกแบบใหม่นะครับอาจจะไม่เกิดให้ท่อเนี่ยขาดง่ายนะครับมีการรัดข้อต่อต่างๆท่อยางต่างเนี่ยแข็งแรงทนทานนะครับใช้งานได้จริงนะครับแล้วก็ยาวนานด้วยแข็งแรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ เครื่องยนต์ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับตัว Everest Sport ของเราคันนี้นะครับเป็นตัว Standard ไม่เพิ่มแพ็กเกจนั่นเองนะครับแล้วก็ Alternator หรือไดชาร์จเนี่ยสองร้อยห้าสิบ แอมป์เลยนะครับตัวนี้ลูกใหญ่เลยนะครับจับคู่กับแบตเตอรี่ที่เป็นแบบ เอ จี เอ็ม นะครับ สิบสอง โวลต์ แปดสิบ แอมป์นะครับแบตเตอรี่ เอ จี เอ็ม เนี่ยก็นิยมใช้กับรถยนต์ที่เป็นพวกรถรถเบนซ์นะครับรถที่มีราคาแพงเนี่ยจะเป็นแบบแบตเตอรี่ เอ จี เอ็ม ทั้งหมดนะครับเพื่อที่จะให้การจ่ายไฟของตัวแบตเตอรี่เนี่ยมัน จ่ายไฟได้สูงนะครับแล้วก็ไฟไม่กระชากด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นแบตเตอรี่ลูกใหญ่สำหรับตัว Ford ของเราเลยนะครับมีเฉพาะตัวที่เป็นเกียร์ออโต้เท่านั้นนะที่เป็นแบตเตอรี่ของ เอ จี เอ็ม นะครับอ่ะกล่องฟิวส์ด้าน กล่องฟิวส์ กล่องฟิวส์ติดกับแบตเลยนะครับตัวนี้อ่าก็ถือว่าซ้ายคือของเหลวนะครับขวาคือแบตฟิวส์เครื่องยนต์ของ Next Gen Ford ของเรานะครับแล้วก็มีท่อน้ำยาแอร์เนี่ยเขาเรียกว่าตีท่อน้ำยาเนี่ยไม่ผ่านเครื่องยนต์ที่มีความร้อนเลยนะครับทำให้เวลาแอร์ลูกค้าเปิดใช้งานแอร์เนี่ยแอร์มันจะเย็นขึ้นแล้วก็เย็นไวด้วยนะครับถ้าเราขับรถกลางคืนเนี่ยเปิดประมาณสักยี่สิบสององศาเนี่ยเราต้องมีผ้าห่มคอยติดติดรถไปเลยนะเพราะว่าแอร์ฟอร์ดนี่เย็นมากนะครับเย็นจัดเลยนะครับ และแอร์ฟอร์ดเย็นเนี่ยมันก็มีการทำงานที่ ค่อนข้างที่จะแบบมีขั้นตอนนะครับแต่เราจะมาดูด้านหน้ากันว่าด้านหน้าของตัวรถเนี่ยทำไมแอร์ถึงฟอร์ดถึงเย็นนะครับอ่ะก็คือสรุปก็คือด้านซ้ายคือของเหลวด้านขวาคือแบตฟิวนั่นเองนะฟอร์ดเขาทำงานแยกส่วนระบบของเหลวแล้วก็ระบบไฟนะครับเครื่องยนต์ก็ประมาณนี้นะสำหรับตัวเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ดีเซลซิงเกิลเทอร์โบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า สี่ร้อยห้า แรงบิดนั่นเองนะครับ การรับประกันเครื่องยนต์ก็ ห้า ปีหรือไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น โลสำหรับตัวเครื่องยนต์นะครับเราควรเปิดฝากระโปรงสัปดาห์ละหนึ่งครั้งเพื่อที่จะเช็คของเหลวระบบไฟต่างๆก่อนเดินทางไกลเราควรหาสเปรย์กันหนูมาฉีดให้ทั่วเครื่องยนต์เลยนะครับเพื่อที่จะให้หนูเนี่ยไม่สามารถมาขึ้นกัดสายไฟ สายต่างๆ ท่อยางต่างๆนะครับ เพื่อที่จะให้เครื่องยนต์ปลอดภัยต่อการใช้งานยาวนานขึ้นนะครับ มาด้านหน้าก่อนมาด้านหน้าของตัวรถนะครับ ก็เป็นกระจังหน้า Ford เป็นแบบ Raptor วี หก คือสีดำด้านแบบนี้นะครับ นี่ มีคำว่า Ford ด้วยเป็นสีดำด้านแล้วก็ช่องของตัวรับลมกระจังหน้าเนี่ยด้านบนเนี่ยเขาจะเป็นท่อแอร์นะครับ แผงท่อแอร์นะและด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นเรียกว่าท่ออินเตอร์คูลเลอร์สำหรับเทอร์โบนะครับทำไมแอร์ฟอร์ดถึงมันเย็น เพราะว่า Ford เนี่ยเขาออกแบบกระจังหน้าให้มันใหญ่ขึ้นเพื่อจะรับลมได้ดีทำให้แอร์เนี่ยการระบายอากาศของตัวแผงแอร์เนี่ยมันก็ทำให้แอร์เนี่ยเย็นขึ้นด้วยนะครับเรียกว่ามีช่องช่องรับลมด้านหน้า แล้วก็ช่องรับลมด้านล่างนะครับ การระบายอากาศเนี่ยถือว่าทำได้ดีเลยนะครับสำหรับตัว Everest Sport นั่นเองนะครับ เซ็นเซอร์หน้า สี่ จุดนะครับสำหรับตัวเซ็นเซอร์รอบคันคันนี้นะครับหน้า สี่ หลัง สี่ นั่นเองนะครับแล้วก็ wrap สีเป็นสีเทา satin grey คันนี้นะครับนี่เทาด้านนะ อ่าแล้วก็ด้านล่างเนี่ยเรามีชายด้านล่างเนี่ยก็กันกระแทกของตัวช่วงล่างได้นะครับนี่ทั้งเครื่องยนต์หม้อน้ำแผงแอร์เนี่ยคือ safe ทั้งหมดเลยนะครับไม่เขาเรียกว่าไม่กันกันกระแทกของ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 แข็ง เวลาถ้าเราขับรถออกต่างจังหวัดเนี่ยอาจจะมีเศษดินเศษหินของแข็งเนี่ยเราเราก็จะไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้นะฟอร์ดเขาก็เลยทำตัวนี้ออกมานะเพื่อที่จะ save เครื่องยนต์ไม่ให้เกิดความเสียหายนะครับ ตอนนี้ก็รีดน้ำได้ด้วยนะ เวลาลูกค้าขับ อ่าลุยน้ำท่วมเนี่ยแผ่นยางตัวนี้มันจะรีดน้ำให้ออกจากเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็มี หูลากติดยึดกับแคสซีรถเลยนะครับนี่แข็งแรงทนทานนะครับในการยึดเกาะของตัวหูลากกับแคสซีรถนะครับลากจูงได้จริงด้วยนะครับแล้วก็ไฟตัดหมอกเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับเป็นแสงสีขาว หมุนตามล้อนะ อันนี้ถ้าเราเราเลี้ยวซ้ายไฟตัดหมอกด้านซ้ายก็จะหมุนตามล้อด้านขวา ไฟตัดหมอกก็จะหมุนด้านขวาตามล้อเลยนะครับ ไฟหน้าของเราก็เป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ Multi Reflector เป็น แอล อี ดี แสงสีขาวนะครับ มีไฟ C cam เป็นรูป C นะครับ มีไฟเลี้ยวสีส้มอยู่ในโคมเดียวกันนะครับ แล้วก็ไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี มี สาม จุดเลยนะครับ ด้านบน สาม นะก็คือไฟต่ำ ไฟสูงอยู่ด้านล่างนะครับ ตัวนี้มี สาม หลอดเลยนะครับ เรียกว่า หก หลอดสำหรับตัวไฟหน้าทั้งไฟสูงไฟต่ำเลยนะครับ ทีนี้ Everest Sport นะครับด้านหน้าก็จะหล่อๆประมาณนี้นะอ่าแล้วเราไปดูการ wrap สีของตัวรถว่า wrap สีงาน wrap สีของเราเนี่ยมีคุณภาพมากแค่ไหนนะครับรถเดิมเป็นสีขาวมุกนะครับเรา wrap สีติ๊กเกอร์เนี่ยเป็นสีเทา satin grey นะครับการ wrap สีของเราเนี่ยก็จะเรียกว่าเส้นขอบมุมตัดเนี่ยเราทำรายละเอียดมาให้ค่อนข้างดีเลยนะครับพรีเมียมที่สุดแล้วนะสำหรับตัวรถลูกค้านะครับ การเก็บ ช่อง ขอบมุมตัดเนี่ยถือว่าคุณภาพนะครับนี่ช่องขอบกระจกต่างๆเนี่ยเราเรียกว่าเหมือนการเหมือนการทำสีรถรอบคันนะแต่นี่คือการ wrap สีสติกเกอร์นั่นเองนะครับสำหรับ Everest Sport คันนี้ก็เป็นตัว standard นะไม่มีแพ็กเกจนะครับลูกค้าที่สนใจก็สามารถทักสอบถามได้สำหรับตัวช่อง Ford Apple นั่นเองนะครับทีนี้เรามาดูช่วงล่างกันบ้างว่าช่วงล่างคันนี้มีการปรับเปลี่ยนอะไรกันบ้างนะครับ อ่าเรามาดูช่วงล่างกันว่าคันนี้เปลี่ยนอะไรกันบ้างนะครับคันนี้ก็เรียกว่าเป็น เรียกว่าทรงดูไบอาหรับนะครับโช้ค Profender ปรับระดับแบบ โอ อี เอ็ม สองจุดห้า นะครับโช้ค โอ อี เอ็ม เนี่ยเขาจะมีทั้งโช้คสปริงปีกนกกันโคลงเปลี่ยนให้ลูกค้ายกเซตเลยนะครับเรียกว่าลูกค้านี่ได้ feel การขับที่นุ่มหนึบแล้วรถแล้วโช้คเนี่ยเขาจะมีการปรับกระบอกโช้คเนี่ยถึงแปดระดับลดการโยกการโยนของรถได้ดีนะครับแล้วก็มีการปรับปรับ load ลงถึงสองนิ้วนะครับในการ set load ของตัวช่วงล่างนะครับทำให้รถเนี่ยมันต่ำลงสองนิ้วทำให้การขับรถเนี่ยมันกระชับขึ้นมีความนุ่มมากขึ้นนะครับมีการปรับโช้คแปดระดับความนุ่มแข็งได้นะครับ แล้วก็คันนี้นะครับใส่ยาง Toyo Open Country อาร์ ที สองหกห้า ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ นะครับนี่ยาง สองหกห้า ห้าสิบ ห้าสิบ ก็คือแก้มบางนะครับถ้าสองหกห้าคือหน้ายางกว้างนั่นเองนะครับแล้วก็ขอบยี่สิบของตัวยางจับคู่กับแม็กเวก วี เอฟ ศูนย์สามสอง สีเทาคันนี้นะครับนี่เป็นสีเทาเรียกว่าสีเทาดำนะแบบนี้สำหรับ แม็ก Wake วี เอฟ ศูนย์สามสอง เป็นแม็กที่เรียกว่า Forming ที่มีน้ำหนักเบานะครับ แม็กน้ำหนักเบาเนี่ยข้อดีก็คือแรงถ่วงล้อมันต่ำทำให้เราเวลาขับทางที่มันเป็นหลุมเป็นบ่อทำให้ช่วงล่างเนี่ยการกระแทกของช่วงล่างเนี่ยมันหรือว่า smooth ขึ้นนะครับแม็กที่มีน้ำหนักเบาก็จะช่วยการขับเคลื่อนของล้อเนี่ยได้ smooth ขึ้นแล้วก็ทำให้รถเนี่ยมันวิ่งได้ไวขึ้นด้วยนะเพราะว่าน้ำหนักของแม็กเนี่ยมันเบานั่นเองนะครับหรือว่าแม็กเป็นแม็ก Forming ที่มีน้ำหนักเบานะครับแล้วก็การขับขี่เนี่ยลูกค้าก็จะได้ feel การขับที่ดีขึ้น smooth ขึ้นสำหรับช่วงล่างนั่นเองนะครับก็เป็นแม็กลายสวยๆแบบนี้เลยนะครับ วี เอฟ ศูนย์สามสอง สำหรับเวก แม็กเวกลายเขาเรียกว่าลายยอดฮิตลายกระแสณปัจจุบันตอนนี้เลยนะครับสีเทาสีเทาดำแบบนี้ด้วยนะครับส่วนมากลูกค้าจะเปลี่ยนเป็นสีดำดำเงาดำด้านนะครับอันนี้ก็สีเทาที่ไม่ค่อยเหมือนใครนะส่วนมากจะเป็นสีดำสีสีดำเงาดำด้านที่ลูกค้าเลือกนะอันนี้ก็สีเทาดำสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ดิสเบรกสี่ล้อสำหรับตัว Everest ไม่ว่าจะเป็นตัวเริ่มต้นตัวท็อปจะเป็นดิสเบรกสี่ล้อเลยนะครับมี เอ บี เอส ป้องกันล้อล็อกนะครับ อี บี ดี การกระจายแรงเบรกแบบอิเล็กทรอนิกส์ อี เอส พี ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวรถมี อาร์ โอ เอ็ม กันรถพลิกคว่ำแล้วก็มี เอช แอล เอ ด้วย Hill Run Assist รถออกตัวบนทางลาดชันระบบปลอดภัยถือว่าครบครันสำหรับตัว Everest Sport คันนี้นะครับถือว่าแต่งทรงดูไบอาหรับอาบูดาบีเลยครับเท่ๆแบบนี้สำหรับช่วงล่างนะครับเดี๋ยวผมจะกลับกล้องไปที่กล้องด้านหน้านะให้ดูช่วงล่างว่าคันนี้ช่วงล่างเขามีการเปลี่ยนอะไรกันบ้างนะครับ นี่ช่วงล่าง Profender แบบ โอ อี เอ็ม สองจุดห้า เลยนะครับมีโช้คมีสปริงมีกันโคลงนะครับมีปีกนกของ Profender นะครับแล้วก็มีกระบอกสับแท้งถึงแปดระดับในการปรับความนุ่มแข็งได้นะครับสำหรับตัวช่วงล่างของ Profender รุ่นท็อปสุดเลยนะครับด้านข้างหล่อๆแบบนี้สำหรับตัว Everest Sport นะครับก็ wrap สีเป็นสีเทา satin grey นะครับอะคริลิกคำว่าสปอร์ตเป็นอะคริลิกสีดำด้านแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวรถเนี่ยก็จะเป็นสีเทา satin grey ด้านทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว ฟิล์มติดเรียบร้อยนะครับคันนี้ก็พร้อมส่งมอบให้กับลูกค้าเลยนะครับลูกค้าก็เตรียมรับรถได้เลยนะนี่แต่งสวยๆแบบนี้เลยสำหรับตัว Everest Sport นะครับแล้วก็ราวหลังคาเนี่ยก็จะเป็นสีดำด้านนะอันนี้สำหรับตัวสปอร์ตนะครับ Everest Sport เป็นสีดำด้านนะครับ อ่ะฝั่งดูฝั่งผู้โดยสารตอนหลังกันบ้างนะครับสำหรับตัว Everest นั่นเองนะภายในก็จะเป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายสีเทานะครับเท่ๆแบบนี้ แล้วก็ช่องด้านหน้าเนี่ยเราสามารถใส่ของได้เล็กๆน้อยๆได้นะคอนโซลด้านหน้าเก๊ะเนี่ยสามารถใส่ของได้นะครับใส่ของเล็กๆน้อยๆได้ ช่องแอร์นะครับแบบทรงยาวก็ทำให้แอร์เนี่ยมันออกลมแอร์เนี่ยแอร์จะเย็นเย็นไวขึ้นเพราะว่าช่องเนี่ยมันมันใหญ่นั่นเองนะครับเบาะไฟฟ้าทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ผู้โดยสารคนนั่งนะสำหรับตัว Everest Sport นั่นเองนะครับนี่ก็ถือว่าฝั่งผู้โดยสารตอนหลังกว้างขวางนะครับนั่งสบายไม่อึดอัดนะสำหรับตัวรถ พี พี วี เจ็ดที่นั่งสำหรับ Everest Sport นะครับ อันนี้ก็เป็นเบาะแถวที่สองนะเราก็สามารถขนของได้นะครับการพับเบาะแถวที่สองแถวที่สามเนี่ยสามารถพับนอนราบได้นะครับลูกค้าก็จะได้พื้นที่ในห้องโดยสารเนี่ยที่มันกว้างมากขึ้นนะครับสามารถบรรทุกของได้นะลูกค้าจะไปแคมปิ้งปิกนิกไปกางเต็นท์ไปท่องเที่ยวนะครับลูกค้าสามารถ ใช้ตัวรถ บรรทุกผู้โดยสารได้ใช้ขนของได้แบบเรียกว่าพรีเมียมเลยนะครับ อ่ะภายในก็เป็นสีดำนะสำหรับตัว Everest Sport ด้านบนก็จะเป็นสีเบจนะครับมีช่องแอร์ปรับได้นะครับฝั่งผู้โดยสารตอนหลังสองช่องฝั่งผู้โดยสารตอนที่สามก็สองช่องปรับแอร์ได้นะครับ มาด้านท้ายกันเลยนะครับด้านท้ายเนี่ยต้องบอกว่าช่วงล่างของ Everest เนี่ยเขาจะมีที่เรียกว่าดิสเบรกสี่ล้อนะครับดิสเบรกสี่ล้อก็จะช่วยการเบรกของรถเนี่ยให้มัน smooth ขึ้นเวลาลูกค้าเบรกนั่นเองนะครับดิสเบรกสี่ล้อก็จะเป็นการกระจายแรงเบรกทั้งสี่ล้อเนี่ยทำให้รถหยุดได้นิ่งขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ยางก็เป็นยางโตโยสองหกห้า ห้าสิบ ยี่สิบยาง อาร์ ที ยาง อาร์ ที ก็เป็นยางเกรดนุ่มเงียบเลยนะนี่เห็นสังเกตดอกยางเขาจะเป็นแบบเกรดคุณภาพนุ่มเงียบเลยนะครับ อ่าแล้วก็แม็กก็เป็นแม็ก วี เอฟ ศูนย์ สอง ของ Wake Forming ที่มีน้ำหนักเบานะครับแล้วก็คันนี้ช่วงล่างเราเปลี่ยนเป็นโช้คหน้า โอ อี เอ็ม โช้คหลังก็จะเป็นแบบ Piggyback นะครับก็จะมีโช้คสปริงนะครับในการปรับ แล้วก็มีตัว sub tank ปรับแปดระดับอยู่ด้านในของตัวล้อนั่นเองเราจะเห็นว่ามีกระบอก sub tank สีแดงๆนะครับแล้วก็ด้านหลังก็จะมีโช้คเปลี่ยนใหม่สปริงเปลี่ยนใหม่ในการปรับ set load สองนิ้วนั่นเองนะครับถือว่าช่วงล่างคันนี้เนี่ยตัวเทพตัวท็อปเลยสำหรับ Profender โอ อี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ อ่าแล้วก็แม็กสวยๆแบบนี้ วี เอฟ ศูนย์ สอง สีเทาแบบนี้นะครับฝากพี่ไปถึงท่านถ้าอยากได้แม็กลายนี้ก็ช่อง Ford Apple เท่านั้นนะจัดแบบนี้ให้กับลูกค้าเลยนะครับทีนี้เรามาดูวัดลิงก์กันบ้างนะครับวัดลิงก์ของ Everest เนี่ยเขามีให้ตั้งแต่ตัวที่เป็นตัวเริ่มต้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเทรนตัวสปอร์ตนะครับนี่ วัดลิงก์ก็จะเป็นเหมือนกล้ามนะครับคอยยึดรถไว้นะครับเวลาลูกค้าขับรถขึ้นคอสะพานนะครับขับเข้าโค้งด้วยความเร็วเนี่ยรถมันจะมีการ smooth ช่วงล่างที่ดีขึ้นเพราะว่าวัดลิงก์ก็จะเป็นเหมือนกล้ามคอยยึดรถไว้นะครับยึดตัวเพลาไว้ให้รถมันมีความนุ่มที่ดีขึ้นนะครับรถไม่โยกไม่โยนลูกค้าขับรถด้วยความเร็วเข้าโค้งเนี่ยรถจะนิ่งขึ้นและนุ่มหนึบด้วยนะครับมีการเปลี่ยนสปริงหลังใหม่เพราะว่ารถเราเนี่ยมีการปรับ set load ลงถึงสองนิ้วนะครับช่วงล่างก็สเปคเทพแบบนี้เลยสำหรับตัว Everest Sport คันนี้นะครับสำหรับด้านท้ายนะสำหรับตัว Everest Sport คันนี้นะครับก็ถือว่ามีไฟนี่แบบนี้ มีไฟยาวด้วยนะครับเท่ๆแบบนี้เลยเป็น แอล อี ดี ยาวแบบนี้นะครับแล้วก็ไฟท้ายเขาเป็นแบบ signature อยู่แล้วสำหรับตัว Everest Sport นะครับครอบไฟหน้าครอบไฟท้ายให้ แล้วก็มีตัวครอบไฟท้ายยาว แอล อี ดี แบบนี้นะครับก็เท่ๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มีไฟไฟเบรกด้วยนะตัวนี้เป็นเป็นคำว่า Everest มีไฟนะเวลาเราขับรถอยู่เราเบรกเนี่ยเขาจะมีไฟสีแดง พอเราถอยเขาจะเป็นไฟสีขาวนะครับก็ลูกค้าก็สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้นะครับทั้งสองระบบไฟเลยตัวนี้ แอล อี ดี ยาวกับไฟเบรกที่มีคำว่า Everest เลยนะครับ ก็มีไฟเบรกแบบ แอล อี ดี ไฟเลี้ยวไฟถอยเป็นแบบ แอล อี ดี ทั้งหมดเลยเป็นไฟ signature เลยนะครับแล้วการเปิดฝาท้ายเนี่ยของตัวรถ Everest ของเราเนี่ยเราสามารถกดรีโมทได้สองครั้งนะอันนี้คือรีโมทของ Everest Sport นะครับเป็นเรียกว่าเป็นรีโมทแบบ keyless เรากดฝาท้ายสองครั้งนะครับ อ่าฝาท้ายก็จะเด้งขึ้นแบบ auto นะครับใช้เท้าแบบ hands-free ได้นะครับเตะเท้าสอดเท้าเข้าไปเลยนะครับฝาท้ายก็จะเด้งขึ้นแบบอัตโนมัติแบบที่ผมรีวิวให้ชมกันแบบนี้นะครับอ่ะเรามาดูภายในกันอ่าภายในนะครับเบาะแถวที่สองแถวที่สามพับนอนได้ทำให้ด้านในของฝั่งผู้โดยสารเนี่ยมันกว้างขึ้นนะครับ แล้วอุปกรณ์เดิมของลูกค้าเนี่ยที่เปลี่ยนกับตัวรถไปเนี่ยเราคืนให้ลูกค้าหมดทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าก็คืนนะโช้คสปริงนะครับเปลี่ยนให้ลูกค้าหมดเนี่ยเราก็ต้องคืนให้ลูกค้าหมดเลยนะครับของเดิมจากโรงงานที่เรา เปลี่ยนไปเนี่ยคืนให้ลูกค้าหมดนะครับไม่ได้เอากลับเลยนะอันนี้ก็ลูกค้าสามารถเอาไป ว่าอนาคตอนาคตลูกค้าจะกลับไปทำเดิมเนี่ยก็สามารถใส่โช้คเดิมได้นะครับใส่ใส่อะไรอะกระจังหน้าเดิมได้นะครับก็ถือว่าลูกค้าสามารถใช้ของเดิมได้อยู่นะอันนี้เก็บไว้นะผมไม่แนะนำให้ลูกค้าขายนะเก็บไว้เผื่ออนาคตเราจะเปลี่ยนรถเนี่ยเรายังสามารถเอารถมาทำกลับทำเดิมได้นะครับภายในกว้างขวางนะครับภายในของฝั่ง Everest Sport นะครับแถวสองแถวสามเนี่ยถือว่ากว้างมากนะครับลูกค้าบรรทุกของได้แล้วก็บรรทุกของได้บรรทุกผู้โดยสารได้แบบเต็มลำเลยเจ็ดที่นั่งเลยนะครับ อันนี้ฝาท้ายไฟฟ้านะเราปิดฝาท้ายแล้วก็กดนะครับแบบนี้นี่เขาจะมีปุ่มกดตัวนี้นะครับเป็นแบบไฟฟ้านะครับนี่ ถือว่าการปิดลงฝาท้ายในถือว่าค่อนข้างทำงานค่อนข้างไวนะครับสำหรับตัวฝาท้าย Everest ของเรานะครับทีนี้นะท่อ เอช เค เอส ออกคู่ปลายข้างนะครับนี่คันนี้เลยนะครับก็เป็นเสียงนุ่มๆเพราะๆแบบนี้เลยสำหรับตัวท่อ เอช เค เอส ออกคู่ปลายข้างแบบนี้นะครับก็เป็นเรียกว่าเสียงเนี่ยไม่ไม่แป๊ดไม่แว้นนะจะแบบนุ่มๆเพราะๆทุ้มๆหน่อยนะลูกค้าก็จะได้ feel การขับที่แบบดูเหมือนแล้วมีพลังนะมีแบบทำให้รถมันดูดุดันขึ้นนะตามแบบฉบับของวัยรุ่นดูไบอาหรับนั่นเองนะครับอ่ะทีนี้เราไปฝั่งผู้โดยสารคนขับกันบ้างสำหรับตัว Everest นั่นเองนะว่ามี option อะไรภายในของตัวรถกันบ้างนะครับ สำหรับฝั่งภายในฝั่งผู้โดยสารคนขับสำหรับ Everest Sport ของเรานะครับก็เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะอันนี้ก็เป็นเบาะหนังสีดำรอบคันเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของจอคนขับเนี่ยก็จะมีแบบเรียกว่าเป็นระบบ Cruise Control นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่าระบบของ Everest Sport ที่ไม่มีแพ็กเกจ B เนี่ยมี option อะไรที่ลูกค้าจะได้รับบ้างนะครับ เรามาเริ่มมาที่หน้าจอกันเลยนะครับ เป็นไฟแบบอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้เมื่อเราสตาร์ทรถทุกครั้งเนี่ยไฟออโต้เขาจะเปิดปิดไฟอัตโนมัติให้เราเลยนะครับ กลางวันดับกลางคืนเปิดนั่นเองนะครับ ไฟแบบเรียกว่าอัตโนมัติเลยนะครับ แล้วตัวคอนโซลด้านกลางเนี่ยเรามีการเล่นไฟเป็นแบบไฟ ambient light นะครับนี่เรามีการติดตั้งไฟเพิ่มเป็น เจ็ด สีเลยนะครับทำให้ฝั่งผู้โดยสารเนี่ยมันมีความพรีเมียมเพิ่มมากขึ้นนะครับ ไฟสวยงามแบบนี้เลยสำหรับตัว Everest Sport สามารถติดตั้งเพิ่มได้ทุกรุ่นเลย ไม่ว่าจะเป็นรุ่น เท็น รุ่น Sport หรือว่าจะเป็น Titanium Plus นะครับ หรือจะเป็น Everest Wildtrak ก็สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้นะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูจอกันบ้าง จอของตัว Everest Sport ของเราเนี่ยที่ไม่มีแพ็กเกจเนี่ย ลูกค้าจะได้รับอะไรที่นอกเหนือจากแพ็กเกจบ้างนะครับอ่ะมาที่จอก่อนเลยนะครับ จอดิจิตอลแปด นิ้วของเรานะก็จะมีการวัดค่าของตัวความร้อนความเย็นของอุณหภูมิน้ำฝั่งซ้ายสุดนะครับ แล้วก็เรียกว่าเป็นความเร็วเลขไมล์แบบดิจิตอลตรงคอนโซลกลางจอ แปด นิ้วนะครับ แล้วก็ด้านขวาก็บอกตำแหน่งของน้ำมันในถังนะครับ ว่ามีกี่กิโล น้ำมันวิ่งได้กี่กี่ขีดถึงจะถึงศูนย์นะครับ ก็ดูจากฝั่งขวาได้นะครับ การบอกตำแหน่งเกียร์ พี อาร์ เอ็น ดี เอ็ม ก็อยู่ตรงกลางจอทั้งหมดเลยนะครับ แล้วทีนี้พวงมาลัยด้านขวานะครับ มีการเซตค่าอะไรกันบ้าง เมื่อเรากดสามขีดตรงพวงมาลัยด้านขวานะครับ ตัวนี้ อ่าหน้าจอ แปด นิ้วเนี่ยเขาจะเด้งมาให้เราในการเมนูตั้งค่านะครับ จะมี My View นะครับ เราก็กดเลื่อนลงไปเลยนะครับ My View เดินทางน้ำมัน Off Road การลากจูง ตำแหน่งของตัวเครื่องเสียงโทรศัพท์ เราก็ต้องต่อบลูทูธกับมือถือนะครับ การตั้งค่ามีอะไรบ้าง การตั้งค่าก็มีการตั้งค่าเนื้อหาบนหน้าจอนะครับ มุมมองคลาสสิก ลูกค้าก็สามารถเซตค่าเซตระบบได้นะครับ แล้วก็โหมดซ่อมบำรุงรถยนต์ก็จะมีการเช็คของตัวคุณภาพน้ำมันเครื่องนะครับ เราขับรถไประยะหนึ่งนะครับ เราจะดูว่าน้ำมันเครื่องรถเราเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์ที่ต้องถ่าย เราก็ดูจากจอดิจิตอลแปด นิ้วได้นะครับ ลูกค้าไม่ต้องไปเปิดฝากระโปรงดึงก้านวัดแล้วนะครับ คุณผู้หญิงที่ไม่ชอบการเปิดฝากระโปรงมาเช็คน้ำมันเครื่องก็ดูจากจอดิจิตอลแปด นิ้วได้แบบสะดวกสบายเลยนะครับ ทีนี้พวงมาลัยด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นการใช้งานของระบบ Cruise Control นะครับ ต้องบอกว่า Everest Sport เนี่ยถ้าเป็นตัว Standard เนี่ยเขาจะไม่มีระบบเบรกอัตโนมัติ หรือที่เราเรียกว่า Adaptive Cruise Control นะครับก็จะมีแค่ระบบ Cruise Control Cruise Control ใช้งานยังไง จะมีแค่ limit อ่า limit ก็คือจำกัด แล้วก็ในส่วนของตัวล็อกความเร็วก็คือ Cruise Control ตัวนี้นะครับกรณีถ้าเราขับรถบนทางด่วนนะ อันนี้ผมแนะนำนะ เราขับรถบนทางด่วนเรากลัวโดนใบสั่งความเร็วเกิน ลูกค้าจำกัดความเร็วไว้เลย กด limit เข้าไปนะครับ แล้วก็เซตว่าบวกความเร็วตัวนี้ เซตบวกเซตลบได้นะครับ กดเข้าไปเลย หรือกดค้างไว้นะครับ นี่เซตบวกค้างไว้ หน้าจอเนี่ยเขาจะแสดงผลเลขความเร็วที่เราล็อกไว้นะครับ เราล็อกรถไปที่ร้อยเนี่ย รถเราจะวิ่งได้แค่ร้อยเท่านั้น ในการที่เรียกว่าจำกัดความเร็วของตัวรถนะครับ ไม่ให้ความเร็วมันเกินกฎหมายกำหนด เราอาจจะโดนใบสั่งได้นะครับ เราก็ให้รถเราเนี่ยจำกัดความเร็วไว้นะครับ แล้วทีนี้เมื่อเราขับออกต่างจังหวัดทางตรงยาวๆเลยนะครับ ลูกค้าขี้เกียจมาคอยเหยียบคันเร่งก็ให้รถเราวิ่งโดยอัตโนมัตินะครับ แต่ระบบ cruise control เนี่ยจะไม่มีระบบเบรกช่วยนะครับ เราก็ต้องให้รถเนี่ยวิ่งโดยอัตโนมัติ พอถึงไฟแดงหรือถึงแยกลูกค้าก็ต้องคอยเหยียบ เบรกนะครับหรือชะลอความเร็วนั่นเองนะครับการใช้งานก็กดระบบ cruise control แล้วก็เซตความเร็ว ลูกค้าจะจะให้รถเราวิ่งความเร็วเท่าไหร่ก็เซตได้เลยนะครับตามหน้าจอแสดงผล แปด นิ้วเลยนะครับจะล็อกความเร็วเท่าไหร่ลูกค้าก็เลือกความเร็วได้ตามต้องการเลยนะครับก็ถือว่าระบบ cruise control เนี่ยก็ยังใช้งานได้เวลาเราขับออกต่างจังหวัดหรือ ขับออกไปท่องเที่ยวต่างๆได้นะก็คือว่าใช้งานได้สบายเป็นระบบที่ช่วยเหลือผู้ขับขี่ได้ดีเลยนะครับ อ่าจอจอ Sync สิบ นิ้วนะครับต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับมีระบบการตั้งค่าด้วยของตัวจอนะครับ อ่าก็มีการตั้งค่าของตัวเบรกมือ Auto Hold นะครับแล้วก็รายการโทรศัพท์ แล้วก็ระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่การตั้งค่ารถยนต์นะครับทั่วไปการเชื่อมต่ออัปเดตซอฟต์แวร์โหมด wireless ต่างๆเนี่ยลูกค้าสามารถตั้งค่าได้หมดเลยนะครับผ่านจอ Sync สิบ นิ้วนะครับแล้วก็การเล่น เล่นแอปพลิเคชันต่างๆนะครับของ Sync นะครับก็กดไปที่รูปบ้านก็คือการเล่นฝั่ง ของตัวมัลติมีเดียนะครับก็มีวิทยุรายการโทรศัพท์ สื่อคือการต่อบลูทูธนะครับระบบ Apple CarPlay Android Auto ลูกค้าก็เปิดบลูทูธที่โทรศัพท์ก็สามารถ เล่นเพลงต่างๆ ดูกันแบบต่างๆ ผ่านจอ มือถือมาออกจอ Sync โฟร์ เอ สิบ นิ้วได้เลยนะครับอ่ะในส่วนของตัวการปรับแอร์ก็เป็นแบบ auto นะครับแยกอิสระซ้ายขวาครับมีที่ชาร์จ wireless แล้วก็ ยู เอส บี ไดรฟ์ ซี ลูกค้าก็สามารถชาร์จแบตมือถือแบบ wireless charge ได้นะครับ เกียร์อัตโนมัติแบบหก speed นะครับนี่มีการปรับเป็นเกียร์ manual ได้ด้วยนะครับคือตัว M ตัวนี้นะอันนี้ลูกค้าก็สามารถ change เป็นเกียร์ธรรมดาได้นะครับแล้วก็บวกลบที่หกเกียร์ได้หก speed เลยนะเป็นแบบ select shift นั่นเองนะครับ เบรกมือไฟฟ้าคอนโซลกลางนะครับในการล็อกเบรกมือไฟฟ้าตัวนี้นะครับแล้วก็ปรับโหมดการขับขี่มี สี่ โหมดสำหรับตัว Everest Sport สี่คูณสอง ของเรานะครับกดเข้าไปเนี่ยหน้าจอ แปด นิ้วเนี่ยเขาจะแสดงผลการปรับถึง สี่ โหมดนะครับ เรากดไปเนี่ยปุ๊บเนี่ย โหมดแรกคือปกตินะโหมดสองคือประหยัด โหมดสามคือลากพ่วงโหมดสี่คือถนนลื่นเราขับรถอยู่ฝนตกถนนลื่นเราก็ปรับมาที่ถนนลื่นได้เลยนะครับพอถนนแห้งถนนเรียบแล้วนะครับเราก็ปรับมาที่โหมดปกติเช่นเดิมในการปรับถึงสี่โหมดในการขับปรับการขับขี่สำหรับตัว Everest Sport ของเราคันนี้นะครับ อ่าแล้วก็เซ็นเซอร์รอบคันนะครับลูกค้าเวลาขับรถอยู่แล้วเซ็นเซอร์มันร้องเตือนบ่อยจนเกินไปลูกค้าก็สามารถปิดระบบเซ็นเซอร์ได้นะครับโดยการกดที่คอนโซลกลางให้มันมีไฟแสดงว่าขึ้นว่า off นั่นเองเป็นการปิดระบบเซ็นเซอร์รอบคันของเรานะครับ แล้วก็ระบบ traction control นะเป็นระบบป้องกันรถตัวล้อฟรีหรือที่เรียกว่าการรถคลัตช์สะบัดนั่นเองครับตัวนี้ traction control ก็เป็นระบบที่ทำงานแบบอัตโนมัติเลยนะครับ รอบคันสวยงามนะสำหรับตัว Everest Sport ผมชอบไฟเจ็ดสีมีเจ็ดแสงอันนี้นะนี่ไฟเจ็ดสีมีเจ็ดแสงเลยนะก็สวยๆแบบนี้นะครับทำให้บรรยากาศภายในรถเนี่ยมันดูสวยงามขึ้นนะครับ ก็เป็น Everest Sport เนี่ยก็เป็นรถที่เริ่มต้นการใช้งานถือว่าสวยงามนะด้านบนก็จะเป็นช่องใส่แว่นตานะครับมีการปรับเลนไฟของฝั่งผู้โดยสารอ่าตัวนี้ ห้องโดยสารทั้งหมดเลยนะก็เป็นการบังคับไฟห้องโดยสารนะครับสำหรับตัว Everest Sport คันนี้นะครับสำหรับพี่ๆแฟนเพจทุกท่านนะครับสนใจอยากทราบรายละเอียดแคมเปญและโปรโมชั่นของตัว Everest Sport คันนี้นะตอนนี้มีโปรอยู่นะครับ Everest Sport ก็ดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อน สี่ ปี ดอกเบี้ย หนึ่งจุดสามเก้า นั่นเองนะครับภายในสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นี้เท่านั้นนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มีรถแต่งสวยๆสำหรับตัว Everest Sport แต่งทรงดูไบอาหรับอาบูดาบีแบบนี้เลยนะครับทุกอาชีพจัดไฟแนนซ์ได้เรามีเจ้าที่ทำงานถึงบ้านส่งมอบรถถึงบ้านกันเลยนะครับจองออนไลน์ปลอดภัยแล้วเซ็นแน่นอนสำหรับช่อง ฟอร์ด แอปเปิ้ล พระนครเกษตรนวมินทร์นั่นเองนะสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ